แม่มาสิพาคั้นส้มผักต้นหอมจ้ะพี่น้อง ต้นหอมงามๆ 1 กิโลจ้ะพี่น้อง งามงาม แม่มาได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ แม่มาสิพาตัดตะกอนจ้ะพี่น้อง ตัดให้เส้นสั้นๆ เพื่อความเวลากิน กินง่ายกินสะดวกจ้ะพี่น้อง ยามกินก็สิกินง่ายจ้ะพี่น้อง เฮ็ดตอนสั้นๆ จ้ะพี่น้อง สั้นๆ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้ผักตลาดจ้ะพี่น้อง บ่แม่นผักที่แม่มาศปลูกเด้ ผักที่แม่มาศปลูกบ่หลายเป็นนี่ดอกจ้ะ ผักที่แม่มาศปลูกใส่กระถางสวนครัวน่ะ น้อยๆ จ้ะ พอได้ใส่ป่นใส่แจ่วจ้ะพี่น้อง อันนี้เบิดแล้วจ้ะ นี่ ตัดเรียบร้อยแล้ว บาดนี้ก็มาคั้นจ้ะพี่น้อง บาดนี้ก็มาคั้นจ้ะพี่น้อง บาดนี้ คั้น เอาเกลือเซาจักหน่อยจ้ะพี่น้อง จักหยุมหนึ่ง เริ่มแสบตาแล้วพี่น้อง บาดนี้ก็คั้นจ้ะพี่น้อง คั้น คั้นให้ยุบจ้ะ คั้นให้ยุบ นี่ คั้นแบบนี้เลยจ้ะ คั้นให้ยุบ นี่ แม่มาศขออนุญาตคั้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คั้นได้แล้วจ้ะ ยุบประมาณนี้จ้ะ บัดนี้แม่มาศสิไปล้างจักสองสามน้ำ เอาน้ำเขียวออกก่อนเด้อจ้า ล้างสองสามน้ำให้น้ำใสๆ เลยจ้ะ ล้างมาเรียบร้อยแล้ว บาดนี้พี่น้อง บาดนี้ก็มาใส่เครื่องปรุงจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำตาล เกือบเต็มช้อนจ้ะพี่น้อง น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงทรายขาวก็ได้เด้อพี่น้อง เกลือ เกลือจ้ะพี่น้อง เกลือหนึ่งช้อนจ้ะพี่น้อง เกลือหนึ่งช้อน พูนๆ ผงนัวจ้ะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาจ้ะพี่น้อง น้ำมวกหรือน้ำข้าวหม่าพี่น้อง น้ำแช่ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง นี่ พอให้ บ่ท่วมผักปานใดจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็มาคั้นให้เข้ากันเลยจ้ะพี่น้อง นี่ คั้นเบาๆ จ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่มาสบ่ชอบนุ่ม เวลาเขาส้มแล้วถ้าเฮาคั้นนุ่มเกินไป ผักนุ่มเกินไปมันสิเฮ็ดให้กินยากจ้ะพี่น้อง แม่มาสชอบแบบเวลาเคี้ยวกรอบๆ จ้ะพี่น้อง คั้นส้มผักเป็นวิธีถนอมอาหารจ้ะพี่น้อง วิธีถนอมอาหารของคนอีสานจ้ะพี่น้อง คนอีสานเพิ่นชอบเฮ็ดส้มผัก ถนอมอาหารไว้กินหลายมื้อจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่สมัยแต่ปู่ย่าตายายเพิ่นปลูกผักไว้หลาย บัดนี้เพิ่นก็มาพลิกแพลงถนอมอาหารคั้นส้มผักแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ใส่กระปุก ใส่ขวด ใส่ไหไว้กินหลายมื้อจ้ะพี่น้อง นี่ แล้วก็ใส่น้ำข้าวม่าจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำข้าวม่าข้าวเหนียว คนอีสานเพิ่นชอบใส่น้ำข้าวม่าข้าวเหนียว ผู้ใดบ่มีน้ำข้าวม่าข้าวเหนียวก็เอาน้ำซาวข้าวเจ้าที่หุงนั่นล่ะพี่น้อง รินไว้จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ประมาณนี้จ้ะ บัดนี้ก็ใส่ขวดจ้ะพี่น้อง แม่มาสสิใส่ขวดโหลจ้ะพี่น้อง นี่ แม่มาสล้างสะอาดแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ทันได้แห้งปานใด ทางที่ดีก็คือให้มันแห้งเด้อ แต่ว่าของแม่มาสบ่แห้งปานใด แต่ก็ใส่ได้จ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ขวดโหลเลยจ้ะพี่น้อง โหลแก้ว โหลพลาสติกได้เบิดละจ้ะ ภาชนะ ใส่ชาม ใส่ไอ้กระปุกได้เบิดละจ้ะ นี่ ใส่ลงแบบนี้เลยจ้ะ เป็นวิธีถนอมอาหารจ้ะพี่น้อง แม่มาสกะสิใส่ไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แม่มาสกะสิเอาไปวางไว้ในครัว อุณหภูมิครัวพี่น้อง นี่ อุณหภูมิครัว หนึ่งคืน นี่พี่น้อง น้ำข้าวที่เฮาคั้น เทใส่เลยจ้ะ เทใส่ให้เบิดเลยจ้ะ นี่ ก็สิได้พอดีเลยจ้ะพี่น้อง นี่ ก็เบิดแล้วจ้ะน้ำ นี่ พอดีเลยจ้ะพี่น้อง นี่ พอดีเลย นี่ แม่มาสก็สิเฮ็ดสูตรแบบสูตรนี้ประจำเลยจ้ะพี่น้อง แม่มาส นี่ แบบนี้เลยจ้ะ ไปวางไว้อุณหภูมิห้อง อุณหภูมิห้องพี่น้อง ในครัวเด้อพี่น้องนี่ ในครัว หนึ่งคืนก็ได้กินแล้วจ้ะพี่น้อง หนึ่งคืน หนึ่งมื้อก็ได้กินจ้ะพี่น้อง ถ้าคั้นยามมื้อเช้ายามมื้อแลงแม่มาสก็ได้กิน แต่ว่าตอนนี้แม่มาสคั้นยามมื้อแลง มื้อเช้าแม่มาสก็ได้กินจ้ะพี่น้อง นี่ มื้อเช้าแม่มาสก็สิเอา บ่แม่น แม่มาสขอโทษ ตอนนี้แม่มาสสิเอาไปตั้งไว้ในครัว มื้ออื่นตั้งไว้ในครัวเบิดมื้อ แล้วก็มื้ออื่นแลง พรุ่งนี้ตอนเย็น แม่มาสจั่งค่อยสิเอาใส่ตู้เย็นพี่น้อง เพราะว่าแม่มาสบ่ชอบส้มหลาย ถ้าผู้ใดชอบส้มหลายก็ตั้งไว้ 2 คืน 3 คืนก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแม่มาสสิตั้งไว้แค่หนึ่งคืนนี้กับอีก 1 วันเด้อพี่น้อง เท่ากับ 1 วัน ตั้งไว้ข้างนอก นอกตู้เย็น 1 วันพี่น้อง นี่คืนนี้กับมื้ออื่นเบิดมื้อล่ะพี่น้องเนี่ย 24 ชั่วโมง ประมาณนี้ ต่อจากนั้นแม่มาสก็สิใส่ตู้เย็นพี่น้อง เพราะว่าแม่มาสบ่ชอบส้มหลายจ้ะพี่น้อง นี่ วิธีถนอมอาหาร ก็ลองเฮ็ดสูตรนี้ สูตรแม่มาสเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำข้าวมาข้าวเหนียวมันสินัวกว่าน้ำซาวข้าวเจ้าจ้ะพี่น้อง ลองเฮ็ดสูตรนี้เด้อพี่น้อง เฮ็ดกินจ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมจ้า ขอบคุณจ้า กดไลค์กดแชร์แม่มาสได้เด้อจ้า